ก็ต้องขอสวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอันฟิลิป V2 นั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโคลน PES 2021 บนมือถือนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการเล่นหลาย ID ในเครื่องเดียวนั่นเอง ก็ผมบอกก่อนเลยว่าสามารถทำได้ทุกเกมเหมือนกันนะครับ ก็วิธีนี้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโคลน Facebook นะครับหรือว่าอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะโคลนได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการโคลน PES ละกันนั่นเองนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูก็ขอฝากเพื่อนในกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับก็สำหรับแอปที่ผมมาใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแอป Cloner นั่นเองนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสอนลงเลยแล้วกันนะครับไปเลย ก็มาดูขั้นตอนสำหรับวิธีการโคลนกันบ้างกันละกันนะครับขั้นตอนแรกเลยก็ให้ทุกคนเนี่ยคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยก็มันจะเป็นลิงก์เว็บนะครับเป็นลิงก์เว็บโหลดของแอปโคลนตัวนี้นั่นเองนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จนะครับผมหน้าตาแอปจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับหน้านี้นั่นเองก็ให้เราเลื่อนลงมาเลยนะครับนี่ เราก็กดตรงสีเขียวตรงนี้เลยที่เขียนว่าดาวน์โหลดก็กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะ แต่ว่าผมขอไม่โหลดแล้วกันนะเพราะว่าผมโหลดไปแล้วนะครับ หลังจากโหลดเสร็จก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นตัวแอปอย่างนี้นั่นเองนะครับโอเคให้เราเข้าไปเลยแล้วกันนะ เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก็รอมาโหลดแป๊บหนึ่งนั่นเอง นะครับ มันก็จะเป็นแบบคู่มืออะไรต่างๆ ก็กดข้ามไปได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับกดข้ามไปเลยนะครับโอเค นะครับผมหลังจากกดข้ามมาเสร็จก็จะเจอกับในหน้าอย่างนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับมันสามารถโคลนได้ทุกแอปเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Discord อะไรก็สามารถที่จะโคลนได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เลื่อนหาแอปที่เราจะโคลนได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาโคลน PES ก็เลื่อนหาเลยนะครับนี่ มันก็ได้อยู่ตรงนี้อ่ะนะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปนะคลิกธรรมดาพอนะไม่ต้องไปกด3ขีดเลยไม่ต้องไปกดนะกดคลิกเข้าไปพอนะครับคลิกเข้าไป โอเคนะครับผมคลิกเข้ามาเสร็จแล้วก็จะเจอกับหน้าตาอะไรมากมายเลยก็ตรงนี้นะครับ ก็คือมันแบบอันที่น่าสนใจเนี่ยมันมีอยู่นิดเดียวนั่นเองเพราะว่าอันอื่นเนี่ยไม่ต้องไปกดอะไรมันเลยก็ทำตามที่ผมบอกแล้วกันนะครับ อันแรกก็ไม่ต้องไปสนใจก็ข้ามผ่านไปเลยนะตรง clone number นะครับ มาสนใจตรงอันที่2นะพี่รูปดินสอที่เขียนว่า name ตรงนี้นะครับคลิกไป อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น PES 2030 แล้วกันก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จก็กดตกลงได้เลยนะครับโอเค อันต่อไปก็จะเป็นสีนั่นเองก็คลิกเข้าไปนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับนี่เห็นไหมประมาณนี้เลยก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะสลับสีนั่นเองนะครับตั้งค่าเสร็จแล้วกดตกลงไปเลยนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นการปรับมุมมองนะครับ เป็นการปรับมุมกล้องนะครับนี่ ปรับเป็นซ้ายปรับเป็นขวาก็สามารถทำได้นะครับสามารถตีลังกาได้ด้วยนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับใครได้ปรับก็เชิญนะฮะ อันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอียงองศานะครับ ก็จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้แหละนะครับ แล้วแต่ก็ผมขอไม่ปรับแล้วกันนะสลับตรงนี้นะครับ แล้วก็อันต่อไปนี่ผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่แบบจะทำ ID ขายอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเลยเพราะว่ามันจะได้ดูง่ายนะครับสมมุติ เราโคลนทั้งหมด 3 รหัสใช่ไหมแล้วก็ เขียนไปเลย ID 2 อะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้เห็นไหมมันจะขึ้นมาตรงนี้บอกด้วยนะก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่จะปั้น ID ขายนั่นเองนะครับโอเค หลังจากทำตามที่ผมบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่นี้ก็กดรูปติ๊กถูกได้เลยนะที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ก็กดไปเลยนะครับ กดมาเสร็จมันก็จะให้อนุญาตแอปก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ โอเค เข้ามาในหน้านี้ก็กด ติ๊กตรงนี้ไปแล้วกดตกลงได้เลยนะครับ โอเค แค่นี้นะครับผมมันก็กำลังโคลนให้เราอยู่นั่นเองนะครับบางคนเนี่ยอาจจะกำลังถามว่าเวลาเกมอัปเดตเนี่ยจะทำยังไงจะหายไหมนะครับ ก็คือเวลาเกมอัปเดตเนี่ยให้เราลบตัวที่เราโคลนทิ้งออกไปนะครับ แล้วก็โคลนใหม่แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ โอเคก็แต่ตรงนี้มันค่อนข้างนานเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่มันโคลนเสร็จแล้วดีกว่า โอเคนะครับเมื่อมันโคลนเสร็จมันก็จะขึ้นมาในหน้านี้แล้วก็เมื่อกี้ผมรอไปประมาณเกือบ10 นาทีเลยแล้วก็อาจจะดูเร็วนะเพราะผมตัดออกไปนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมเมื่อมันขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดติดตั้งได้เลยตรงนี้เลยนะครับโอเค นี่นะครับก็รอมาโหลดแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับโอเค หลังจากติดตั้งเสร็จคุณก็สามารถที่จะเข้าเกมแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมก็ จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการโคลนนั่นเองนะครับก็ใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ See you again นะผม